ท่านผู้ชมคะอย่างที่ทราบกันดีนะคะว่าประเทศไทยของเราเข้าสู่ฤดูฝนมาตั้งแต่วันที่ 22 พฤษภาคม ทีนี้แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคติดต่อต้องออกมาเตือนโรคที่มากับฤดูฝน คือบางทีโรคที่เราอาจจะไม่คาดคิดเป็นสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวมันอาจจะเกิดขึ้นได้นะคะ อย่างโรคไข้ดินค่ะ อันนี้มีผลต่อปอดด้วยนะคะ แล้วก็การรักษาต้องใช้ยาเฉพาะที่รักษาโรคนี้โดยตรง ไปติดตามจากรายงานพิเศษชิ้นนี้ค่ะ
ในหน้าฝนเนี่ยก็ในประเทศไทยก็จะมีหลายโรคที่เป็นปัญหาอยู่นะครับโรคแรกที่ผมอยากจะพูดถึงก็คือโรคที่เราคุ้นเคยกันหน่อยก็คือเรื่องของไข้หวัดใหญ่ ไข้หวัดใหญ่นี่ก็จะเป็นมากับฤดูฝนมาในช่วงฤดูฝน มาในช่วงฤดูหนาวเพราะว่าเป็นเกิดจากเชื้อไวรัสซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยจะธรรมชาติของไวรัสนี่ก็จะชอบอากาศสภาพอากาศที่ค่อนข้างจะเย็นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงฤดูฝนฤดูหนาวเนี่ยก็จะมีการติดเชื้อไข้หวัดใหญ่เพิ่มขึ้น นะครับนะ
ค่ะ มีความรุนแรงของโรคเพิ่มมากขึ้นไหมคะณปัจจุบันนี้กับโรคไข้หวัดใหญ่
ไข้หวัดใหญ่ ถือว่ามีความรุนแรง โดยทั่วไปก็มีความรุนแรงไม่ก็มีความรุนแรงกว่าไข้หวัดธรรมดาแต่ก็จะมีความรุนแรงมากในคนในกลุ่มที่มีความเสี่ยงสูงนะครับก็คือ ในประชากรบางกลุ่มในประชากรบางกลุ่มก็คือกลุ่มที่เปราะบางผู้ที่มีผู้สูงอายุผู้ที่เป็นเด็กเล็กหรือว่าผู้ที่มีโรคประจำตัวเป็นเบาหวานเป็นโรคไตอะไรอย่างนี้เป็นต้นครับตอนนี้ที่โรงพยาบาลเราก็มีเคสก็ปนๆกันมานะครับเพราะว่าก็มีทั้งฝนก็เริ่มลงมาแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยก็เคสผู้ป่วยผู้ติดเชื้อที่มาด้วยเรื่องไข้หวัด มาด้วยเรื่องการติดเชื้อโควิดมาด้วยเรื่องการติดเชื้อไข้หวัดใหญ่ก็ ถือว่ามีปนๆกันครับ
อืมค่ะน่าเป็นห่วงไหมคะกับสถานการณ์ปัจจุบัน
โรคไข้หวัดใหญ่พี่ว่าตอนก็จะถ้าสถานการณ์ที่ผ่านมาเราก็จะเห็นว่าจะมีบางช่วงที่ มีความรุนแรงมากนะทั้งนี้ก็คือว่าขึ้นอยู่กับตัวไวรัสเองแล้วขึ้นอยู่กับว่าวัคซีนที่เราใช้ในแต่ละปี ว่ามีความตรงกันแค่ไหน ผมคิดว่าอย่างแรกเลยเนี่ยก็คือสภาพร่างกายต้องแข็งแรง ครับเมื่อสภาพร่างกายแข็งแรงแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้เรา เราสามารถที่ทำให้เราเนี่ย รอดจากการติดเชื้อได้ครับ เพราะว่าคือ ถ้าหากว่าเรามีโรคประจำตัวหรือว่ามี ร่างกายที่ไม่แข็งแรงนะหรือว่าพักผ่อนน้อยก็แล้วแต่เนี่ยการสัมผัสเชื้อเนี่ยก็อาจจะติดเชื้อได้โดยง่ายในขณะที่ถ้าหากว่าคนที่แข็งแรงเนี่ย ถ้าสัมผัสโรคในลักษณะเดียวกันเนี่ยถ้าหากว่าเชื้อไม่ได้มากนักก็อาจจะสามารถที่จะร่างกายสามารถที่จะป้องกันได้ครับ นอกจากไข้หวัดใหญ่ในโรคที่สำคัญในประเทศไทย ที่มี ที่มาในฤดูฝนอีกอันหนึ่งก็คือ โรคไข้ฉี่หนูครับซึ่งอันนี้เนี่ยอาจจะคุ้นเคยกันจริงๆแล้ว ของสาธารณสุขก็มีการประชาสัมพันธ์ในเรื่องของโรคนี้เป็นประจำทุกปีโรคฉี่หนูนี่จริงๆแล้วทุกปีมีสถิติผู้ติดเชื้อเนี่ยเป็นปริมาณที่ไม่น้อยนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่เราก็จะพบในผู้ติดเชื้อที่อยู่ในต่างจังหวัด แต่ว่ากันนั้นในกรุงเทพเนี่ยก็ถือว่า ก็มีนะครับ เพราะว่าโรคฉี่หนูเนี่ยมันเกิดจากเชื้อแบคทีเรียที่ปนมากับในปัสสาวะของหนู ซึ่งหนูเนี่ยมันก็มีทั้งหนูที่อยู่ใน ทุ่งนาใช่ไหมฮะในท้องนาแล้วก็ในตามในตลาดในท่อน้ำในต่างๆพวกนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อโรคนี้เนี่ยอยู่ในปัสสาวะของหนูเนี่ยก็สามารถที่จะ ปล่อยออกมาในน้ำท่วมน้ำขังหรือว่าในสิ่งต่างๆแล้วก็เข้าสู่ร่างกายของเราได้โดยปกติเนี่ยคือเนื่องจากว่าโรคฉี่หนูเนี่ยเชื้อแบคทีเรียเข้าสู่ร่างกายเนี่ยทางผิวหนัง ซึ่งจะต่างจากไข้หวัดใหญ่ที่เราคุยกันไปเมื่อสักครู่ก็คือเข้าทางลมหายใจนะแต่เชื้อแต่เมื่อเชื้อเข้าทางผิวหนังเนี่ยการระวังป้องกันก็จึงเป็นการที่จะหลีกเลี่ยง ผิวหนังโดยเฉพาะถ้าหากว่ามีแผล ที่เชื้อจะสามารถเข้าได้ก็คือว่าหลีกเลี่ยงการย่ำน้ำลุยน้ำไม่ว่าจะเป็นน้ำขังอะไรก็ตามแต่ซึ่งอาจจะมีปัสสาวะหนูเนี่ยปนเปื้อนอยู่การก็มีตั้งแต่เป็นไข้ธรรมดาทั่วๆไปอาจจะมีไข้น้อยมากนะครับแต่ว่าในบางรายที่มีอาการรุนแรงก็พบได้ ปะปลายนะครับอาการรุนแรงที่สำคัญก็จะมีอาการของเรื่องของไตแล้วก็เรื่องของตับ มีอาการของตาเหลืองแล้วก็ มีอาการของโรคต่างๆในร่างกายซึ่งทำให้มีอาการรุนแรงได้ครับ เป็นโรคที่เป็นโรคที่เป็นพบในประจำถิ่น โดยเฉพาะในเขตพื้นที่ต่างจังหวัดนะ ก็จะมี โรคที่เรียกว่าโรคไข้ดิน อีกโรคหนึ่งนะครับโรคไข้ดิน โรคไข้ดินนี้พบในต่างจังหวัดโดยเฉพาะทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยเนี่ยจะเยอะ นะครับเนื่องจากว่าจะมีปัจจัยในเรื่องของตัวเชื้อโรคเองแล้วก็ปัจจัยในเรื่องของ อาชีพนะครับซึ่งหลายก็ประชากรในภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยก็มีอาชีพที่ทำนาหรือว่าเป็นเกษตรกรซะเยอะนะครับ ซึ่ง ประชากรเหล่านี้ก็จะมีความ สัมผัสใกล้ชิดกับดิน เชื้อเนี่ยอยู่เป็นเชื้อแบคทีเรียที่อาศัยอยู่ในดินนะครับก็เรียกว่าถึงเรียกว่าไข้ดิน เนื่องจากว่าการติดเชื้อเนี่ยนะครับเป็นการติดเชื้อที่เชื้อนี้อยู่ในดิน เชื้ออยู่ในดินถ้าเราก็พบได้ในฤดูฝน ที่กำลังจะมาถึงนี้นะครับเพราะเนื่องจากว่าพอเชื้อเนี่ยโดยปกติเนี่ยถ้าอยู่ในสภาพที่ไม่ค่อยมีน้ำเนี่ยเชื้อเนี่ย ก็จะหลบอยู่ทางใต้ดิน เพราะว่าในสภาพข้างบนมันแห้ง เพราะฉะนั้นเนี่ยเชื้อก็จะหลบอยู่ข้างใต้ดินแต่ถ้าหากว่ามีฝนขึ้นมาเนี่ยเชื้อเนี่ยก็จะขึ้นมาบนผิวดิน แล้วก็จังหวะนั้นก็พอดีเลยก็ชาวนาก็จะเริ่มไปประกอบอาชีพเกษตรกรรมไปทำนาอะไรนะครับก็มีความใกล้ชิดกับดินแล้วก็จะเข้าสู่ร่างกายได้โดยทางลมหายใจโดยทางหายใจเข้าไป หรือแม้ว่ากระทั่งทางเข้าสู่ร่างกายทางผิวหนังก็ได้ครับ
อาการมันจะเป็นยังไงคะพี่หมอที่แบบตัวบ่งชี้เลยว่าถ้าเราเป็น
ครับ อาการ มีอาการได้หลากหลายระบบจริงๆนะอันนี้คือเป็นโรคที่ถ้าหากว่าจบมาทางจบ คุณหมอมาจบมาเนี่ย ก็จะต้องมีความจำเป็นที่ต้องรู้จักโรคนี้เพราะว่าโรคนี้เนี่ยมีความชุกชุมในภาคอีสานมากพอสมควรนะครับแล้วเป็นสาเหตุสำคัญของการติดเชื้อปอดอักเสบในภาคอีสาน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคือจะต้องทราบเพราะเนื่องจากว่าโรคนี้เนี่ยมีการรักษาที่ใช้ยาที่จำเพาะ แล้วก็การตรวจรักษาเนี่ยก็จะต้องคิดถึงโรคนี้ไว้เสมอครับในการปฏิบัติตัวนะครับก็คือว่าเนื่องจากว่า เป็นโรคที่ติดต่อโดยการ อาชีพเกษตรกรเป็นหลักนะครับการสัมผัสกับดินเพราะฉะนั้นเนี่ยการ ระวังป้องกันเนี่ยก็คือก็ค่อนข้างจะอาจจะทำได้ยาก นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญนี่ก็คือว่าจะต้อง นึกถึงโรคนี้แล้วก็ถ้าหากว่าในกรณีที่ มีความเสี่ยงเนี่ยก็จะต้องแจ้งคุณหมอเพราะคุณหมอจะได้ให้ยาได้ถูกต้องเพราะว่าต้องใช้ยาโดยจำเพาะอย่างที่ได้เรียนไปแล้วนะครับ ยกตัวอย่างเช่นว่าถ้าหากว่า เราเดินทางไปต่างจังหวัดมา ไปต่างจังหวัดมาก็แล้วก็กลับมากรุงเทพเนี่ยถ้าในกรุงเทพเนี่ยคุณหมอแทบจะไม่นึกถึงเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จึงต้องให้เป็นคนให้ประวัติว่ามีการเดินทางไปต่างจังหวัดมาไปพื้นที่ไหนมาไปพื้นที่ที่มีการระบาดของโรคนี้หรือเปล่านะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือว่าโรคนี้เนี่ยมีความ ชอบในคนที่มีเป็นเบาหวานมากในคนที่เป็นเบาหวานในคนที่สุขภาพไม่ดีคนที่ มีโรคตับโรคไตแล้วก็คนที่ดื่มสุราก็จะมีโอกาสที่จะติดเชื้อนี้ได้มากกว่าประชากรอื่นๆครับ
อันตรายถึงชีวิตไหมคะ
โรคนี้เนี่ยถ้าหากว่าได้รับการวินิจฉัยอย่างเร็วแล้วก็ แล้วก็ร่างกายเนี่ยไม่ได้อ่อนแอมากภูมิคุ้มกันก็ค่อนข้างจะดีเนี่ยการรักษาทำหายขาดได้นะครับแต่ถ้าหากว่าในกรณีที่หากว่าวินิจฉัยช้า หรือว่าร่างกายนี้มีความอ่อนแอมากอันเนื่องมาจากว่า จากภาวะสุราก็ตามหรือว่าจากเบาหวานที่มีการควบคุมได้ไม่ดีก็ตามเนี่ยก็จะสามารถทำให้เกิดอันตรายได้ครับ ผมคิดว่าในเราจำเป็นที่ต้องรู้เกี่ยวกับโรคที่ในประเทศของเรามีแล้วก็เจอบ่อยแล้วก็เป็นปัญหาทางสาธารณสุขนะครับสิ่งที่สำคัญผมคิดว่าสรุปใน3ประเด็นก็คือว่าข้อหนึ่งก็คือว่าในเรื่องของการทำร่างกายให้แข็งแรง เพื่อที่ว่าโรคเนี่ยจะได้ลุกลามเราได้น้อยลงเพราะว่าอย่าลืมว่าเชื้อโรคนี้ก็อยู่รอบตัวเราเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะ ป้องกันเนี่ยก็คือว่าถ้าสุขภาพร่างกายแข็งแรงหลีกเลี่ยงการดื่มแอลกอฮอล์แล้วก็ รักษาโรคประจำตัวอย่างเช่นเบาหวานอะไรพวกนี้นะครับให้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีเนี่ยก็จะเป็น ในการป้องกันที่ดีครับ ประเด็นที่2ก็คือเรื่องของการหลีกเลี่ยงสถานการณ์ที่อาจจะเสี่ยงอย่างเช่นลุยน้ำอาจจะเสี่ยงต่อการติดโรคฉี่หนูนะครับแล้วก็ การที่ดูแลบ้านในคนในเมืองนี้อาจจะต้องระวังยุงลายเลยจริงยุงลายนำเชื้อโรคหลายอย่างนะครับแล้วก็เป็นภัยใกล้ตัวมากที่สำคัญมากเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยในการระวัง ดูง่ายๆเลยก็คือว่าต้องอย่าให้มีน้ำขังในภาชนะต่างๆน้ำขังเนี่ยนะครับเป็นแหล่งที่สำคัญของยุงลาย แล้วก็ มักจะอยู่ในชุมชนในโรงเรียนในวัดในสถานที่ราชการแล้วก็ก่อโรคได้ครับในเรื่องที่3ก็คือเรื่องของการได้รับวัคซีนที่เหมาะสมนะครับซึ่งวัคซีนยกตัวอย่างเช่นไข้หวัดใหญ่เนี่ยก็จะสามารถป้องกันได้ด้วยวัคซีน อาจจะไม่ได้สามารถป้องกันการติดได้ 100% นะครับแต่ว่าการก็จะสามารถลดความรุนแรงของโรคได้เพราะฉะนั้นเนี่ยวัคซีนไข้หวัดใหญ่ ซึ่ง ก็จะมีความจำเป็น ในผู้ป่วยที่มีความเสี่ยงก็คือผู้สูงอายุอย่างยกตัวอย่างผู้สูงอายุที่อายุมากกว่า 65 ผู้ที่มีเบาหวานผู้ที่มีโรคตับโรคไตโรคปอดอย่างนี้ครับก็อาจจะ ก็ควรจะต้องได้รับวัคซีนในทุกๆปีนะครับจริงๆแล้วในกลุ่มคนทั่วๆไปก็ น่าจะได้รับวัคซีนเช่นเดียวกันเพราะว่า ถ้าหากว่าไม่ติดเชื้อเนี่ยก็ถือว่าไม่ป่วยไม่เสียงานนะครับและนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังลดการที่จะนำไปติดคนในบล็อกในครอบครัวได้ด้วยนะครับนอกจากนั้นเนี่ยในช่วงยุคนี้ที่มีการระบาดของโควิดนี่ยังอยู่ก็จะทำลดความเกิดโรคที่มันจะสับสนกับการเพราะว่าอาการของไข้หวัดใหญ่นั้นจะมีความใกล้ชิดกับมีความคล้ายคลึงกับ การติดเชื้อโควิดมากๆครับ